แม่จะว่ายังไงคะ ถ้าปุ๋มจะออกจากงาน
แม่จะว่าอะไรได้ ลูกแม่โตจนตัดสินใจทุกอย่างได้แล้ว ก็ต้องแล้วแต่ลูกแหละ
ปุ๋มว่าจะไปของานคุณวัดทำค่ะ
แม่ว่าหนีหน้าคุณราเมศมากกว่ามั้ง
ปุ๋มกับเขาคงจะไม่ใช่เนื้อคู่กัน มันถึงได้มีอุปสรรคเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้
อุปสรรคที่ว่าเนี่ย คือคุณนายลิ้นจี่เฮงซวย หรือว่าคุณหญิงเจริญลงเจริญลง อ๋อ ทั้งคู่มารวมหัวกันใช่ไหม
แม่อย่าเดาเลยค่ะ
งี้แน่แล้วล่ะ อีนางตัวแสบคู่สถานโลกนี่
มันเป็น จิตใต้สำนึกของปุ๋มมากกว่า ปุ๋มไม่สบายใจ ที่จะมีความสุขอยู่บนความทุกข์คนอื่น
ลูกก็เป็นคนดีนะ แต่เป็นคนดี ก็ไม่จำเป็นต้องดีจนโง่นะลูก ทุกคนมีเหตุผลทั้งนั้น ลูกควรจะพิจารณาให้รอบคอบ
ราเมศเขาตัดน้องรัฐไม่ขาด ยังไงก็ตัดไม่ขาด ถึงเขาจะรักผมกับลูกมากแค่ไหน เขาก็ต้อง คอยเอาใจใส่น้องรัฐอยู่ดี ปุ๋มรู้ว่าแม่จะพูดอะไรนะคะ ปุ๋มก็รู้ดีเหมือนอย่างที่แม่รู้ ว่าราเมศกับน้องรัฐ เขาไม่ได้มีอะไรเกินเลย มากกว่าแค่ความเวทนาสงสาร ปุ๋มก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีกิเลส มีรัก มีโลภมีโกรธมีหลง เหมือนมนุษย์ทั่วไปอ่ะ น้องรัฐ เป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ยายคุณนายลิ้นจี่แล้วก็ยายคุณหญิงเจริญลงของแม่ใช้ทำร้ายปุ๋มกับลูก แรกๆปุ๋มอาจจะทนได้นะคะ แต่พอนานไป ปุ๋มก็จะบั่นทอนมากขึ้น จนอาจจะเกลียดราเมศเลยก็ได้ ซึ่งปุ๋มไม่อยากรู้สึกแบบนั้น ราเมศเขาเป็นคนดีนะคะ ดีมากๆด้วย ปุ๋มอยากจะแค่ เก็บความรู้สึกดีๆกับเขาเอาไว้ แม่เข้าใจปุ่มใช่ไหมคะ
ไม่เข้าใจหรอก
ทำไมอยู่ๆแม่ถึงเข้าใจอะไรยากขึ้นมาแบบนี้
แม่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมปุ่มเป็นแบบนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยลูก ทำไมลูกแม่ถึงได้คิดมาก คิดเผื่อนู่นเผื่อนี่ เผื่อจนตัวเองจะบ้าตายแล้วรู้ตัวหรือเปล่า ลูกเป็นทุกข์เพราะลูกคิดแบบนี้
พอนานๆไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็หายทุกข์เองละค่ะ
ไม่จริงหรอกลูก ยิ่งนานไป ลูกจะยิ่งรู้สึกตัว เสียดายเวลาที่ตัวเองคิดมากแบบนั้น แทนที่จะมีความสุขกับลูกกับผัว ไม่แน่นะ ถ้าลูกมีความสุข อาจจะมีลูกเพิ่มอีก2 คน 3 คนก็ได้ แต่พอลูกคิดแบบนี้ คิดบ้างไหม แต่ลูกหมูอาจจะโทษลูกก็ได้ว่าเพราะแม่ถึงทำให้เขาไม่มีพ่อ
แม่ว่าปุ่มมโน แม่มโนกว่าปุ่มอีก
เราอาจจะมโนทั้งคู่ก็ได้นะลูก ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครถูกใครผิด แต่สำหรับแม่ แม่เลือกที่จะมโนให้ตัวเองมีความสุข อนาคตข้างหน้า ไม่มีใครรู้ เรารู้แต่ว่าวันนี้ เราพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนแล้วก็ชีวิตเราเอง ผม แม่ตัดสินใจอะไรให้ลูกไม่ได้หรอกนะ แต่สิ่งที่ลูกจะได้ก็คือ การคิดให้รอบคอบ
ปุ่มรู้ว่าแม่รักปุ่ม แล้วปุ่มก็รักแม่มากนะคะ
จำไว้นะลูก ไม่ว่าลูกจะเลือกชีวิตแบบไหน แม่จะเคียงข้างลูกเสมอ
ฉันจะใช้เวลาหมดทั้งชีวิตเพื่อแก้ไข